สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ครับพบกับผมนะครับในช่องครูชายแดนพาเพลินนะครับวันนี้การมีเมนูนะครับ ย่างหัวหมูครับมีแมงวันนำนะครับแมงวันก็จะกินน้ำมันจะแสบนะครับ นี่ครับย่างหัวหมูครับโอ้ยแต่แสบครับพี่น้อง หนังกรอบๆครับนี่เอ้ยขาแก้มผัก อีเลิศบ้านเฮานะครับหรือใบชะพูนะครับ จะแสบนะครับมาวันนี้ครับ ในเวลาแล้วนะครับย่ามย่ามกินนะครับย่ามเลย เฮ้ยพี่น้อง นี่ครับ เอาหนังก่อนเลยขั้นแรก ซอยตอนใหญ่ครับ ซอยเลยครับซอยตอนใหญ่ก่อน เออ นี่พี่น้องเจียว ตำเองครับไม่ต้องซื้อ จำจำจำข้ามนี่ก็เป็นตัวใหญ่แห้งซะนะ อือหือ ผัก ผักติ้ว โอ้ปะ อือหือ ทำมาสุดยอดครับผม น้องหมูกรอบๆเอามาครับ ซอย กรอบครับอันใหม่ซอย อืม ตอนพอดีคำดีกว่าตอนไงกินบ่ได้ครับมันเต็มปาก อืม อืมบล็อกตีเลย เฮ้ยเลย อืม หามาสุดยอดก็ต้องความแซ่บมา เอาอีกครับ ซอยอีก อืม ซอยไปเลย หนังกรอบๆด้วยครับนี่ ว้าเสียงหนังกรอบ ซอยอีก หนังมันกรอบครับ ครับ จำแจวเฮ้า จำแจวเฮ้า หอม ให้เป็นเมียงกันแล้วครับเมียง เมียงครับ อากาศก็ยังร้อนนะครับมันเนี่ย มันไปกินอยู่ตรงหน้าอยู่ผมยังโอ้ยเสียดเหืออยู่ ตัดชิ้นพอดีคำ นี่ครับ ใส่ผักเข้าไป ครับถึงน้ำ บวงมากครับ ตัดไปโห้ยครับเนี่ย อย่าไม่เหียสด สุดยอดครับ กรอบๆครับ ลองเบาได้ เบิ้ง ลองมึงนี่ตู้ มองดูดนี่ เก็บไปก่อนครับ ชิมมองดูดก่อน ซอยลงไป นุ่มครับ ต่อความนุ่ม มองดูดดี นี่เป็นหูดังมันนะครับ แจ่วกับเผ็ด อืม กรุบกรุบกรุบครับพี่น้อง มันตัวยังหนักมากครับ อืม คำหนึ่ง เนื้อนุ่ม เคี้ยวละมุนในปาก มองแซ่บมองนึ่งพี่น้อง อืม หู เอาหูมาเลียสิ นะ ชิมกันเลย อืม ซอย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  แผ่นใหญ่ๆ อืม ตามแจ่วนี่ อืมอืมจุ่มผง เหนียว เอากรุบกรอบแซ่บ ช่วยดีกว่า เผ็ดอีก อืม อืม หู ตักแจ่วขึ้นมา ดูนะครับ อืม หอมทุกต้น แซ่บนะครับเผ็ดน้ำกินน้ำก็ อันนี้หูดังนะครับนี่หูดัง ซีซาซีซาอืม ตามด้วยผัก นี่หูนี่หูดังครับหู เจ้า กรุบ กรุบกรุบน้องมังหัวมังหัวครับกรุบกรุบ ก้อย หู ก็ครับ แต่กินเบิร์ดเพื่อนก็ถือเบิร์ดครับเนี่ยมันหลายแห้ง ดูนะ อืม เสียไปดีครับ สมใจอยาก หูกึบกึบกึบ อ่ะโอเคนะครับยำเบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พอสิไว้ก่อนนะครับ ถ้าจังไดก็ อยากให้ผมกินหยังให้เบิ่งนะครับก็คอมเมนต์มาใต้ คลิปนี้เลยครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งนำนะครับสิบ่พลาดคลิปที่ผมเฮ็ดนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ